Honda Civic FB นะครับ 1.8 ตัว S Sport นะ เวลาวิ่งมันจะวุบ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 ดีนะครับ เท่กว่ารถธรรมดาหรือว่าเท่กว่าตัวธรรมดานะครับ Honda เนี่ยเขาได้จัดชุดแต่งนะครับ รอบคันมาให้เท่ๆเลยนะ และที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลศูนย์บริการ Honda ตลอดด้วยนะครับ ต้นจากต้นตาลยูสคาร์ขออนุญาตเสนอขายที่ สวัสดีเพื่อนๆผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับ วันนี้มาพบกับผมแล้วนะครับ ผมจะพาไปดูนะครับรถ Honda 1 คันนะ ที่ยอดนิยมมากๆ ผู้หญิงก็ชอบใช้นะครับ ที่พูดถึงอยู่นะครับ ก็คือเจ้าคันนี้นี่เองนี่ Honda Civic FB นะครับ 1.8 ตัว S Sport นะ ปี 2014 จดทะเบียน 2015 นะครับ เป็นรุ่นสุดท้ายโฉมสุดท้ายแล้วนะ เป็นตัวไมเนอร์เชนจ์สุดท้ายเลย สวยๆ เท่ๆแบบนี้เลยนะครับ และยังไม่พอเนาะ อย่างที่บอกไป คันนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับ Honda เนี่ยเขาได้จัดชุดแต่งนะครับ รอบคันมาให้เท่ๆเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่ามันเท่ขนาดไหน ออปชั่นมีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับ กระจังหน้านะ รุ่นนี้เป็นตัวไมเนอร์เช้นจ์นะครับ จะให้ดีไซน์เป็นแบบโครเมียมนะครับ นี่เป็นคิ้วแบบนี้เลยนะครับ เท่ๆนะ แล้วก็ผมว่ามันดูทันสมัยและดูหรูหรามากด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่พอ คันนี้เนาะ อย่างที่บอกไปเป็นตัวสปอร์ตนะครับ เขาจะให้สเกิร์ตนะครับรอบคันมาเลยนะ สีที่ให้มาเนี่ยเป็นแบบ two-tone ด้วยนะครับ ขาวสลับดำนะครับ มาพร้อมกับฟินนะครับหรือครีบนะ เท่ๆแบบนี้นะครับ เพื่อช่วยในการรีดอากาศนะครับอาจจะได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมันนิดนึงนะครับ ประมาณนั้น ส่วนออปชันนะครับที่เป็น standard จากโรงงานนะ เริ่มจากไฟหน้านะครับ รุ่นนี้เขาให้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ลำแสงที่ไกลชัดเจนนะครับ แล้วก็การลงแสงเนี่ยเป็นการลงแสงที่ดีมากๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนดีไซน์ของโคมนะ ผมว่ามันโฉบเฉี่ยวดีนะครับ เท่ๆ ล้ำๆทันสมัยดีนะครับ ตามแบบฉบับของ Honda เลย และยังไม่พอนะครับ ด้านล่างนี่ ไฟตัดหมอกนะครับ ก็มีมาให้จากโรงงานเลยนะครับเพราะรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดของตัวเครื่อง 1,800 นะออปชันทุกอย่างที่มีมาให้นะครับ จัดเต็มมาหมดเลย แล้วก็ดีไซน์ของตะแกรงนะครับ ก็ให้ตะแกรงแบบนี่ข้างๆไฟตัดหมอกนะครับ จะเป็นตะแกรงคล้ายๆรังผึ้งนะครับ ก็ดีไซน์เท่ๆดีนะ ประมาณนี้นะครับ มีคิ้วโครเมียมด้วยนะครับ ที่ซ่อนอยู่ด้านในแบบนี้นะ สวยงามดีนะครับ ก็ด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็เท่ๆสปอร์ตสปอร์ตดีนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านข้างต่อดีกว่าว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับล้อแม็กนะดีไซน์เขาเนี่ยเป็นตัวสปอร์ตนะครับจะไม่เหมือนใครนะครับก้านจะเป็นก้านแบบบิดๆนะครับทำให้มันเพิ่มความเป็นเหมือนใบพัดอะเวลาวิ่งมันจะวุบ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 ดีนะครับเท่กว่ารถธรรมดาหรือว่าเท่กว่าตัวธรรมดานะครับ และสีที่เขาเลือกใช้นะครับจะเป็นสีดำข้างในนะครับแล้วก็หน้าเงานะครับหน้าปัดเงาทำให้มันดูสปอร์ตดีตัดกับรถสีขาวด้วยนะเท่ๆดีนะครับผมชอบนะล้อแม็กลายนี้มาพร้อมกับยางนะครับขนาดยาง205นะครับทับ55ขอบ16นิ้วนะครับ และต้องบอกกันว่ายางคันนี้ใหม่มากๆนะยางคันนี้นะครับได้ปี 2020 มาเลยนะครับดอกยางเนี่ยเหลือเยอะมากๆนะครับประมาณ 3-4 หมื่นโลนะครับสบายๆแน่นอนนะวิ่งไปยาวๆเลยนะครับยังไม่ต้องเปลี่ยน ถัดมานะครับมาดูออปชันเพิ่มเติมดีกว่านะครับกระจกมองข้างนะครับมีไฟเลี้ยวในตัวมาเรียบร้อยแล้วนะทำให้เวลาเลี้ยวนะครับเพิ่มความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับกันสาดนะครับหรือว่า water guard นะอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็ทำให้เวลาฝนตกนะครับสามารถลดกระจกลงมาได้ไม่ต้องกลัวน้ำจะเข้านะครับประมาณนี้ มือจับประตูนะครับรุ่นนี้เป็นแบบโครเมียมมาเรียบร้อยแล้วนะ ก็เป็นโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับทั้ง4บานและมาพร้อมกับตัวปุ่มนะครับ Smart Keyless Go ด้วยนะครับทำให้เวลาเข้าออกรถเนี่ยง่ายๆทั้ง2ฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้ามาสาธิตกันนะว่ามันทำงานยังไงนะครับ ไปลองมองข้างล่างต่อนิดนึงนะครับสเกิร์ตนะครับนี่อย่างที่บอกไปเนาะพอเป็นตัวสปอร์ตนะครับเขาจะให้สเกิร์ตนะเป็นแบบ two-tone นะครับแบบนี้มาเลยและดีไซน์เนี่ยผมว่ามันโฉบเฉี่ยวดีนะนี่มีลูกเล่นตรงนี้นะครับมาจบที่ตรงนี้แล้วก็มี ตรงกลางนะครับที่เป็นสีดำแบบนี้ทำให้มันดูแบบมันเท่ยิ่งขึ้นอะประมาณนั้นไม่เหมือนสเกิร์ตทั่วๆไปนะครับ ทำให้คนที่ซื้อใหม่นะครับหรือว่าคนที่จะเป็นเจ้าของคันต่อไปนะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะผมว่าคันนี้เนี่ยลงตัวแล้วนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ด้านข้างประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าด้านหลังจะเท่ขนาดไหนมีออปชั่นอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจนะ ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับนี่สปอยเลอร์หลังนะครับก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่มีมาจากโรงงานเลยนะเพราะเป็นตัวสปอร์ตเนาะเขาจะให้มาเลยนะครับและมาพร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่3ด้วยแบบนี้สปอยเลอร์ของเขานะครับจะเป็นทรงแบบคล้ายๆปีกนิดๆนะจะยกสูงประมาณนิดๆนะครับไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับแต่ถ้าเป็นแบบ ducktail หรือว่าตูดเป็ดนะครับมันจะแนบไปเลยนะผมว่ามันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ว่ามีสปอยเลอร์หลังอยู่แบบนี้เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ มาดูไฟท้ายต่อดีกว่านะครับรุ่นนี้นะไฟท้ายนะครับออกแบบมาได้ค่อนข้างแรกๆมองไม่สวยนะตอนโฉมนี้ออกมาใหม่ๆเนี่ยผมว่าไม่ค่อยสวยแต่พอขับไปสักพักมีคนเริ่มใช้บนท้องถนนเยอะๆเอ้ยสวยดีนะครับจนทำให้รุ่น FB นะครับเป็นกระแสนิยมมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับหรือว่าวัยที่ไม่ได้ผู้ใหญ่มากนะครับรุ่นนี้ขายดีจริงๆนะครับ ไฟท้ายเขาสวยเนาะเป็นสีแดงสลับสีขาวนะครับประมาณนี้แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้นะครับคำว่าสปอร์ตด้วยนี่ตรงนี้นะครับเป็นตัวสปอร์ตของแท้จากโรงงานเลยนะครับ ถัดมาด้านล่างนิดนึงดีกว่านะครับ ข้างหลังนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ2จุดมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะทำให้มือใหม่หัดขับนะครับหรือว่าท่านผู้หญิงนะครับที่ขับใหม่ๆก็ปลอดภัยเรื่องการถอยแน่นอนนะครับถอยไม่ยากจอดไม่ยากแน่นอนนะ ยังไม่พอนะครับ มาดูข้างล่างต่อนิดนึงนะ นี่ เจ้าสเกิร์ตนะครับ หรือว่าเป็นตัวสเกิร์ตต่อชายนะครับ ก็เป็นชุดตกแต่งเพิ่มเติมมาจากโรงงานนะครับ ดีไซน์ไม่ธรรมดานะครับ นี่มีตะแกรงรังผึ้งนะครับ ให้อารมณ์เหมือนรถสปอร์ตเลยนะ เหมือนรถแข่งเลย แต่ว่าไม่ได้เจาะรูนะ เป็นดีไซน์หลอกนะครับ และมาพร้อมกับเขาเรียกว่า สเกิร์ตต่อชายด้านล่างอีกทีหนึ่งนะครับ แบบเนี้ย นี่เท่ๆเลยนะครับ เป็นสีดำเงานะ สีดำเงา high gloss เลยนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมันดูแบบมีมิติมีลูกเล่นมากขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เจ้าปลายท่อนะ ก็ได้ติดตั้งเป็นปลายท่อสแตนเลสมาจากโรงงานนะครับทำให้เพิ่มความสวยงามประมาณนั้นนะครับ แต่ว่าเสียงเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะ เป็นเสียงเดิมๆเงียบๆนะครับจากโรงงานเลย คันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรถแนวสปอร์ตที่เดิมๆนะครับ ไม่ได้หวือหวามากนะครับ ไม่ได้ซิ่งมากนะครับ คือเป็นสปอร์ตจากโรงงานประมาณนั้น ถ้าเผื่อว่าใครชื่นชอบนะ รถที่มีการตกแต่งเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตแต่ไม่อยากได้ซิ่งมากผมแนะนำนะ ผมว่าคันนี้ลงตัวแล้วนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเลยนะครับ ปะเราไปดูห้องเครื่องต่อดีกว่าว่าห้องเครื่องจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เครื่องยนต์ที่เขาเลือกใช้นะครับ จะมีขนาดกี่ซีซีกี่แรงม้านะไปดูกันเลย โอเค เปิดฝากระโปรงกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับหน้าตาห้องเครื่องนะครับของเจ้า FB คันนี้นะ ก็ประมาณนี้นะ เครื่องยนต์ที่เขาเลือกใช้นะครับ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบนะครับ ขนาด 1,800 ซีซีนะ แรงม้าสูงสุดที่ทำได้นะครับ 141 แรงม้านะครับ ถือว่าเหลือเฟือนะครับ ขับดีขับสนุกไม่เหนื่อยแน่นอนนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะ แบบฉบับ Honda เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์แบบ iVTEC นะครับ ก็จะเป็นวาล์วอัจฉริยะเนาะ เป็นวาล์วแปรผันนะครับทำให้แรงด้วยและประหยัดด้วยนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องต่อดีกว่า พูดผิด เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างต่อดีกว่าว่าโครงสร้างจะสวยงามขนาดไหนนะครับ ถ้ามีคะแนนเต็ม 10 ผมจะให้อยู่ที่กี่คะแนนนะครับ ไปดูกันเลย เริ่มจากอย่างแรกนะครับน็อตฝาโปร่งก่อนเลยนะครับ ตรงนี้มีรอยขยับเล็กๆนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาดูต่อว่าขยับเพราะอะไรนะ มีการชนหรือเปล่า หรือว่าขยับเพราะแค่ทำสีเฉยๆนะครับ ขอดู sealer ก่อน sealer สวยๆนะครับ สวยๆสวยๆโอเคสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับรูต่างๆนะครับ กลมชัดเหมือนเลย สติกเกอร์นะครับ บาร์โค้ดยังอยู่เหมือนเดิมนะครับนี่ โอเคฝาเดิมฝาเดิมนะครับสติกเกอร์ข้างล่างนะครับมกก็ยังอยู่ครบนะนี่ตรงนี้นะครับ โอเค ถัดมาดูที่คันหน้าต่อดีกว่านะครับคันหน้าคันนี้ก็ยังเป็นสีเดิมโรงงานนะครับ ไม่เงาจนเกินไปและไม่ด้านจนเกินไปนะครับ เม็ดอาร์คหรือเม็ด spot นะครับ ทุกอย่างชัดเจนหมดเลยนี่ รูต่างๆนะครับ กลมชัดหมดเลยนะครับ ไม่มีรอยดัดแปลงแก้ไขใดๆทั้งนั้นนะครับนี่โอเคคันหน้าผ่านต้องบอกกันเลยว่าด้านหน้านะครับ ข้างในโอเคซุ้มสวยโอเคต้องบอกเลยว่าด้านหน้านะครับสวยงามแน่นอนนะครับไม่เคยชนนะครับแน่นอนเลยนะครับ 100% ฝาเดิมนะครับแต่ว่าอาจจะมีรอยพ่นสีนะครับหรือทำสีมานะเพราะว่ามีรอยขยับจากหัวน็อตเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ด้านหน้าผ่านด้านหน้าผ่านส่วนที่เหลือรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายฝาโปร่งนะครับแล้วก็หน้าขวาหลังขวานะครับผมได้ตรวจสอบมาให้หมดแล้วนะครับคันนี้ต้องบอกกันเลยว่าอยู่สภาพที่เรียบร้อยหมดเลยนะครับไม่เคยมีชนแน่นอนนะครับ 100% ถ้าเผื่อว่าตรวจสอบนะว่าชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดจอดยาซีมานะครับต้นตาลยูสคาร์นะครับยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวน 100% เลยนะสบายใจได้นะครับเรื่องนี้ โครงสร้างถ้าเผื่อว่าให้คะแนนดีกว่าถ้ามีคะแนนเต็ม10นะครับคันนี้ผมจะให้ที่10เต็ม10ไปเลยนะครับผ่านแน่นอนนะเพราะว่าสวยจริงๆนะครับ ไปดูเรื่องสีสันต่อดีกว่านะครับว่าสีสันเนี่ยจะต้องเก็บตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับจะมีริ้วรอยเยอะหรือเปล่านะ ไปดูกันเลย เริ่มจากฝากระโปรงนะครับก็ค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะครับไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะน่าจะเก็บสีมาใหม่นะครับไม่นานนี้ กระจังหน้าก็ร่องรอยของตัวสะเก็ดหินนิดเดียวนะครับแทบไม่มีเลยนะฮะกันชนหน้าก็เรียบร้อยดีนะครับนะฮะ ไฟหน้ามีบางๆนะนี่นิดนึงมีแลกเกอร์นะครับลอกออกบางๆเดี๋ยวผมจัดการทำให้นะครับตรงนี้มันสามารถขัดและเคลือบได้นะครับ เดี๋ยวจัดการให้คันนี้ต้องบอกตรงว่าเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เองนะครับก็รีวิวเลยนะครับ แก้มหน้าซ้ายเรียบร้อยดีนะครับโอเค ประตูหน้าซ้ายหลังซ้ายเรียบร้อยดีนะครับหลังคา เรียบร้อยดีนะครับไม่มีรอยเลยนะครับสะโพกหลังซ้ายนะครับสปอยเลอร์หลังเรียบร้อยดีฝาโปร่งท้ายเรียบร้อยดีกันชนท้ายสเกิร์ตโอเคอยู่สภาพเรียบร้อยหมดเลยนะครับอย่างไม่มีรอยเลย ข้างหลังขวาประตูขวา โอเคทั้งสองบานกระจกมองข้างเรียบร้อยดีนะครับแก้มหน้าขวา แทบไม่มีรอยเลยคันนี้ ต้องบอกกันว่า เรื่องสีสันนะผมว่าสวยงามจริงๆนะครับริ้วรอยน้อยมากๆนะครับสะเก็ดหินเนี่ยก็นิดเดียวนะถือว่าไม่เยอะเลยนะครับไม่กวนใจแน่นอนเนาะ ก็ถ้าเผื่อว่ามีคะแนนเต็ม10ดีกว่านะครับผมขออนุญาตให้อยู่ที่ 9.8 ไปเลยแล้วกันนะถือว่าสดมากๆนะครับคันนี้ ไปภายนอกประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาไปชมภายในต่อดีกว่าว่ารุ่นสปอร์ตเนี่ยมันจะเท่ขนาดไหนออปชันที่มีมาให้นะครับมีอะไรบ้างนะไปดูกันเลย เหมือนเดิมครับผมก่อนเข้าภายในนะครับผมขออนุญาตกุญแจดูก่อนนะนี่หน้าตากุญแจเขานะครับจะเป็นประมาณนี้นะมีปุ่มล็อกรถนะครับคลายล็อกแล้วก็เปิดฝาท้ายนะครับก็ใช้งานง่ายๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะกุญแจคันนี้เป็นแบบ Smart Keyless Go ด้วยนะทำให้เวลาเข้าออกรถนะครับง่ายดายจริงๆสาธิตที่ดูดีกว่านะครับขอให้มีกุญแจนะอยู่ใกล้ๆตัวไม่เกิน80เซนนะครับเวลาล็อกรถนะครับแค่กด1ครั้งเบาๆเอง1ครั้ง นี่แค่นี้เองนะครับก็จะล็อกรถให้เรียบร้อยแล้วนะหรือจะคลายล็อกนะครับแค่สอดมือเข้าไปเบาๆเอง1ครั้งปุ๊บนี่ตอนนี้รถก็คลายล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับใช้งานง่ายจริงๆนะ ไปดูภายในกันเลยดีกว่านะครับนี่ ปุ๊บ อย่างแรกที่พูดถึงนะครับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตเนาะภายในนะเขาจะให้เป็นสีโทนดำหมดเลย มาพร้อมกับพวก trim ต่างๆนะครับที่เป็นสีเมทัลลิกหรือสีเงินนะก็ดูตัดกันดีและเข้ากันดีนะครับ ยังไม่พอนะครับเบาะนะครับที่เขาให้มานะเป็นเบาะหนังด้วยนะแล้วก็เดินตะเข็บด้ายคู่สีขาวเห็นไหมเพื่อนๆนี่มันเท่มากๆเลยนะ มันดูแบบสปอร์ตอ่ะ และฟังก์ชันนะครับก็ถือว่าเจ๋งนะตัวนี้นะครับเขาให้เป็นเบาะไฟฟ้ามาเลยนี่ประมาณ6ทิศทางนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับเอนซ้ายเอนขวาแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงนะครับประมาณนี้ก็ถือว่าเจ๋งดีใช้งานง่ายๆดีนะครับ ถัดมานะครับมาดูด้านขวาเลยดีกว่านะครับฝั่งขวาสุดนะขออนุญาตนั่งเลยนี่ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับทั่วๆไปแหละคนขับออโต้นะครับตรงนี้เป็นตัวล็อกรถคลายล็อกนะครับปุ่มล็อกกระจกแล้วก็ปุ่มปรับตัวกระจกมองข้างจะอยู่ที่ตรงนี้นะ ถัดมานะครับมาดูที่ แถวๆพวงมาลัยดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทรถแล้วก็นั่งก่อนนะครับ แอบบอกกันเลยว่าคันนี้ข้างในใหม่มากใหม่จริงๆเลยนะครับ สตาร์ทหนึ่งครั้งการสตาร์ทของคันนี้นะก็ง่ายมากๆนะครับเพราะเป็นระบบ push start เรียบร้อยแล้วนะครับเหยียบเบรกและกดสตาร์ทได้เลยนะครับ มาดูดีไซน์ดีกว่าครับฝั่งขวานะเริ่มจากอย่างแรกนะครับช่องแอร์เนี่ยดีไซน์ผมว่ามันเท่ดีนะเป็นคล้ายๆสี่เหลี่ยมคางหมูประมาณนั้นนะครับมาพร้อมกับ trim ต่างๆที่เป็นสีโครเมียมและสีเมทัลลิกด้วยนะนี่เท่ๆหรูๆเลยนะครับ ยังไม่พอมองขึ้นไปด้านบนนิดนึงนะครับนี่เจ้า tweeter นะครับก็เป็นตัวมิติของเสียงแหลมนะรุ่นนี้นะครับเขาฝังมาให้เลยจากโรงงานนะครับทำให้เพิ่มบรรยากาศในการฟังเนาะเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งต่างๆนะครับมันจะชัดเจนนะครับรายละเอียดเสียงเนี่ยจะดีมากขึ้นนะครับประมาณนี้ ต่อมามาดูปุ่มนี้ดีกว่านะครับปุ่ม Econ เนาะก็เป็นแบบฉบับของ Honda เนาะให้ความรู้สึกที่มันประหยัดน้ำมันอะเวลากดแล้วนะครับประมาณนั้นนะครับ ไปดูพวงมาลัยต่อดีกว่านะครับเริ่มจากวัสดุนะครับคันนี้จะให้เป็นหนังมาเลยนะครับเป็นหนังแท้พร้อมเดินด้ายนะครับเป็นสีดำแบบนี้ ดีไซน์นะครับจะเป็นดีไซน์3ก้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับตัว trim เนาะที่เป็นสีเงินๆนะครับเมทัลลิกแบบนี้เท่ๆหรูๆดีนะครับแล้วก็ฟังก์ชันนะครับค่อนข้างครบเลยนะบนพวงมาลัยไม่ว่าจะเป็นฝั่งนี้นะครับเป็นตัวชุดควบคุมเครื่องเสียงเนาะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยน track เปลี่ยนเพลงต่างๆนะครับจากตรงนี้ได้เลยนะหรือว่าตัว I นะครับที่มันย่อมาจากคำว่า information นะครับเราสามารถดูข้อมูลต่างๆตัวรถนะจากปุ่มนี้ได้เลย มันจะลิงก์ที่ด้านบนนะครับสีส้มๆตรงนี้นี่แล้วก็นะครับถัดมาข้างล่างนิดนึงนี่ ปุ่มรับสายวางสายนะครับก็มีไมค์ครบเลยนะครับทำให้เวลาเราเชื่อมต่อบลูทูธเนาะไม่ต้องไปกดมือถือรับได้เลยสามารถรับจากตรงนี้ได้เลยนะก็ถือว่าเพิ่มความสะดวกสบายดีนะครับ ด้านขวานะครับชุด cruise control นะคันนี้มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเหมาะสำหรับเดินทางไกลเนาะถ้าเดินทางต่างจังหวัดนะครับก็ควรใช้ได้นะครับแต่วิ่งในเมืองไม่น่าใช้เนาะเพราะรถติดๆประมาณนั้นนะครับส่วนเรื่องความปลอดภัยนะครับคันนี้เนี่ยก็จะมีระบบ Airbag นะครับคู่หน้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะทำให้เพิ่มความปลอดภัยขณะเกิดอุบัติเหตุนะครับประมาณนั้น ปะมาดูคอนโซลต่อดีกว่าคอนโซลตรงนี้นะครับเป็นเอกลักษณ์อีกอย่างนะที่มันแบบเฉพาะเป็นแบบเฉพาะของ Honda เลยนะก็คือคอนโซล2ชั้นนั่นเองนะนี่ดีไซน์เขาเนี่ยถือว่าเท่และล้ำมากๆนะ ตอนนี้ถึงจะผ่านมาประมาณ 5-6 ปีแล้วนะผมว่ามันยังสวยอยู่เลย ยังดูไม่เก่ายังดูไม่แก่เลยนะครับ ดูดีไซน์เขานะครับนี่ด้านบนนะเขาจะให้เป็นเรือนไมล์นะครับ2แบบฝั่งซ้ายจะเป็นตัวพวกบอกระยะทางต่างๆนะครับหรือว่าบอกข้อมูลของตัวรถต่างๆอยู่ฝั่งซ้ายเป็นตัวจอเล็กนะครับส่วนตรงกลางเขาจะบอกในเรื่องของตัวความเร็วนะครับว่าวิ่งอยู่ขณะนี้เนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเป็นแบบดิจิตอลด้วยนะเท่ๆหรูๆดีนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายเนาะจะบอกว่าขณะขับขี่อยู่นะครับกินน้ำมันกี่กิโลลิตรฝั่งขวาบอกว่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับที่มีอยู่สามารถวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่เนาะถ้าเผื่อใกล้จะหมดนะครับจะมีไฟเตือนอยู่นะประมาณนั้น ถัดมาชั้นล่างดีกว่านะครับถ้ามองเห็นนะตรงนี้นี่เขาจะให้เป็นแบบวัดรอบขนาดใหญ่นะครับมีถึง 8,000 รอบเลยนะดีไซน์ก็สวยๆหรูๆนะครับเป็นดีไซน์ทรงสปอร์ตเนาะสีขาวนะครับสลับกับสีฟ้านะผมว่ามันเท่ดีอะผมว่ามันแบบ มันดูแบบขับแล้วดูสปอร์ตจริงๆนะครับประมาณนั้นมาพร้อมกับไฟบอกเกียร์เนาะ P R N D นะครับต่างๆก็มาครบเลยนะครับมาตรวัดเนี่ย แทบจะไม่ต้องละสายตาไปจากตรงอื่นเลยนะครับอยู่ตรงข้างหน้าเราหมดเลยนะครับถือว่าเจ๋งดีนะครับประมาณนี้ถัดมานะครับเรามาดูจอกลางกันบ้างนะจอกลาง standard จากโรงงานเนี่ยไม่ใช่ตัวนี้นะเจ้าของเดิมนะครับได้อัปเกรดมาใหม่ด้วยนะครับเป็นของ Sony นะครับออปชันเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะไม่ว่าจะเป็น tuner นะครับ Mirror Link Phone นะครับ iPod USB ต่างๆนะมีครบหมดเลยแล้วก็ลูกเล่นของเขาเนี่ยผมว่าหน้าจอมันแบบเจ๋งดีอะดูสิเป็นแบบขั้นๆนะครับล้ำๆดีนะครับ เห็นไหมฮะแบบนี้นี่แล้วก็บลูทูธ audio นะครับทุกอย่างมีครบหมดเลยกล้องมองหลังก็มีมาให้นะนี่แบบนี้เวลาใส่เกียร์ถอยนะครับภาพจะขึ้นมาให้ด้วยนี่พร้อมเส้นกะระยะด้วยนะทำให้เพิ่มความปลอดภัยขณะถอยจอดเนาะประมาณนั้นนะครับถัดมานะครับที่ตัวแอร์นะรุ่นนี้นะครับจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนะถ้าเผื่อเป็นตัว S นะครับหรือตัว Low เนาะเขาจะให้แบบมือหมุนอยู่เลยนะแต่คันนี้ใช้งานง่ายๆเลยแล้วก็ดีไซน์นะครับเท่ๆด้วยนะครับ เริ่มจากการใช้งานก่อนดีกว่าเนาะนี่ฝั่งซ้ายนะครับเป็นการเพิ่มและ ลดของตัวพัดลมแอร์นะครับส่วนฝั่งขวานะครับก็ยังสามารถเพิ่มและลดอุณหภูมิด้วยนะนี่ประมาณนี้นะครับส่วนที่เหลือนะครับ AC ต้องกดไว้นะครับไล่ฝ้านะครับด้านหน้าด้านหลังนะครับเราหมุนวนภายในรถนะครับต้องกดตรงนี้อยู่แล้วนะครับเปิดปิดก็อยู่ที่ปุ่มนี้นะใช้งานง่ายจริงๆนะสำหรับแอร์เขานะครับ ถัดมาดูด้านล่างต่อดีกว่านะครับ นี่เดี๋ยวขออนุญาตเอาเกียร์ลงก่อนนะครับ power outlet นะครับหรือว่าตัวชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับจะอยู่ตรงนี้นะมาพร้อมกับตัวช่องพอร์ต HDMI นะก็สามารถเชื่อมต่อนะครับอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปได้ด้วยนะนี่ถือว่าล้ำมากๆณยุคนั้นมี HDMI เรียบร้อยแล้วนะครับก็เจ๋งดีนะครับ ต่อมามาดูเกียร์ดีกว่านะครับ เกียร์รุ่นนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ 5 speed ใช้งานง่ายๆนะตำแหน่ง P R N นะครับ D D 3 2 1 ตรงตัวหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าใช้งานง่ายๆดีนะครับ ลากตรงๆได้เลย เบรกมือนะครับ ก็เป็นเบรกมือแบบ standard นะครับ แต่ว่ามีลูกเล่นของตัว trim เนาะที่ให้แบบสี metallic นะครับ เพิ่มความหรูหรา แล้วก็หัวกดเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมด้วยนะครับ ช่องใส่ของต่างๆ ก็ถือว่าครบครันนะ ที่วางแก้ว 2 ช่องนะครับ ตรงนี้ เก๊ะกลางนะครับ ก็เป็นขนาดกลางๆ ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็สามารถไว้ของได้ประมาณนึงนะ ประมาณนี้นะครับ มาพร้อมกับช่องเสียบ USB ด้วย นี่อยู่ข้างในมีช่องหนึ่งด้วยนะ เผื่อเราต้องการเชื่อมต่อต่างๆเนาะ ก็สามารถเสียบที่ช่องนี้ก็ได้ประมาณนี้ประมาณนี้ มาดูวัสดุของตัวที่ผมนั่งอยู่ดีกว่านะครับ ก็คือเจ้าเบาะนี่เองนะ เบาะคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอยู่ในสภาพค่อนข้างใหม่มากๆนะ เบาะของเขาเนี่ยไม่ช้ำไม่ยับเลยนะ แล้วก็สีเนี่ยโอ้โหถือว่าเป็นดำด้านๆนะครับ ไม่มีความมันของตัวเบาะเลยนะ ถ้าเผื่อว่าเบาะที่มีการนั่งมาเยอะนะครับ มันจะค่อนข้างมันๆเงาๆประมาณนั้นนะครับ กลิ่นของเบาะยังได้กลิ่นอยู่เลยนะว่าเป็นกลิ่นใหม่จริงๆประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก่อนไปด้านหลังนะครับ ก็ผมขออนุญาตให้ดูเลขไมล์ก่อนดีกว่านะ คันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าใช้งานมาไม่ได้เยอะมากนะครับ ถือว่ากลางๆ คันนี้ผ่านการใช้งานมาอยู่ที่ 140,000นะครับ200 กว่ากิโลประมาณนี้นะครับ ถ้าเผื่อว่าเฉลี่ยรถคันหนึ่งวิ่งประมาณ 30,000 โลเนาะ คันนี้ประมาณ 6 ปีแล้ว 6 38 ก็ยังถือว่าน้อยกว่ามาตรฐานนะ และที่สำคัญเจ้าของเดิมดูแลศูนย์บริการ Honda ตลอดด้วยนะครับ มี book service ทุกอย่างครบหมดเลยนี่อยู่ในนี้นะครับ ก็เปิดเลย เล่มดำนะครับ อยู่ครบ book service ต่างๆ คู่มือต่างๆนะครับ อยู่ครบหมดเลยนะครับใบเสร็จต่างๆ อยู่ครบหมดเลย ประกันภัยนี่คันนี้มีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ด้วยนะ เป็นของกรุงเทพประกันภัยนะครับ หมดตั้ง31 สิงหาคมนะครับปี 65 เลยนะครับ ก็ใช้ต่อยาวๆได้เลยนะ นี่ใบถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ที่ศูนย์บริการของ Honda พระราม 3 นะครับ ก็ถ่ายตอน138,000เนาะไปถ่ายทีหมื่นโลข้างหน้า โอ้ลืมไป ผมต้นตาลยูสคาแถมใบถ่ายให้1ใบด้วยนะครับ ก่อนออกรถ ก็ทำให้ถ่ายทีหนึ่งประมาณตอนนี้140,000เนาะประมาณ150,000ไปเลยนะครับ ค่อยถ่ายประมาณนั้น ด้านหน้าประมาณนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวพาไปชมด้านหลังต่อดีกว่าว่าจะนั่งสบายขนาดไหนนะครับ และเบาะยังใหม่อยู่หรือเปล่านะ จะมีคนนั่งหลังหรือเปล่านะคันนี้ไปชมกันเลย โอเค ขออนุญาตเข้าไปนิดนึงนะครับ โอเค ความรู้สึกแรกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าใหม่จริงๆ ใหม่มากๆเลยนะ แล้วก็ ระยะของขานะครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่เล็กและไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ รุ่นนี้ Civic นะครับ ก็จะเป็นรถซีดานระดับกลางเนาะ ถ้าเป็นระดับเล็กก็จะเป็น City เนาะ ถ้าเป็นระดับใหญ่บิ๊กซีดานก็จะเป็นพวก Accord ประมาณนั้นนะ คันนี้เป็นตัวกลางๆนะครับ ก็ถือว่านั่งสบายอยู่นะครับ ขนาดผมสูง 172 เนาะ ก็ถือว่าไม่อึดอัดนะ นั่งสบายเลยนะครับ headroom นะครับ อาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ ประมาณสัก10 เซน ก็ถ้าสูงสัก 180 ก็อาจจะนั่งได้นะครับ แต่จะอึดอัดเล็กน้อยประมาณนี้นะครับ เบาะต่างๆนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยนะ ใหม่มากๆ น่าจะไม่ค่อยมีคนนั่งหลังเลยคันนี้ แผงข้างต่างๆไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับวัสดุนะครับที่เขาตัดมาด้วยเนาะตัว trim เนี่ยก็ถือว่าใหม่จริงๆนะครับ ตรงกลางดีกว่าที่เท้าแขน ไม่มีรอยคราบต่างๆที่เคยวางแก้วต่างๆมาเลยนะไม่มีเลยถือว่า ใหม่จริงๆข้างหลังนะครับใครได้ไปคันนี้เนี่ยผมว่าคุ้มนะเพราะว่ารถปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ออปชั่นครบๆนะครับแล้วก็สภาพดีจริงๆประมาณนี้ข้างหลังประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวพาไปชมฝาท้ายต่อดีกว่านะครับว่าเปิดมาแล้วเนี่ยจะใส่ของได้เยอะหรือเปล่านะแล้วก็ ยางอะไหล่ต่างๆนะครับทุกอย่างจะอยู่ครบหรือเปล่านะครับไปดูกันเลย โอเคครับ วิธีเปิดก็ง่ายๆเนาะดึงจากด้านในนะครับหนึ่งครั้งจะมีดังเสียงดังแกลกนะครับแล้วเราก็เดินมาที่ฝาท้ายหลังยกขึ้นได้เลยนะครับ นี่ด้านหลังนะต้องบอกก่อนว่ากว้างพอสมควรนะครับสำหรับรถไซส์กลางนะครับหรือว่าซีดานขนาดกลางนะถือว่าทำได้ดีเลยนะครับกระเป๋าเดินทางขนาดใหญ่นะครับยังสามารถวางได้นะถ้าเป็นใบเล็กนะครับได้หลายใบเลย อันนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งคือเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งตัวถาดท้ายมานะครับเป็นแบบพลาสติกเนาะก็ประโยชน์เขาคือเวลาเรานำของที่เป็นน้ำๆนะหรือว่าอย่างเช่นจะไปทะเลเนาะอาหารซีฟู้ดอะไรต่างๆนะครับถ้าวางไว้แล้วนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเหม็นเนาะเพราะเราสามารถยกมาทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ถ้าผมไม่มีนะครับน้ำต่างๆที่มันหยดลงไปในพรมเนี่ยมันจะค่อนข้างเก็บกลิ่นนะครับทำให้มันเหม็นนะครับประมาณนั้นถ้าไม่มีนะครับเหม็นแน่นอนนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูยางอะไหล่ดีกว่านะครับว่าข้างล่างมีอะไรบ้างนะนี่ ชุดเครื่องมือนะครับหรือชุดแม่แรงนะทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะตรงนี้เป็นตัวแม่แรงนะครับตัวประแจต่างๆนะครับตัวถอดล้ออยู่ครบหมดเลยนะครับยางอะไหล่ก็นี่ค่อนข้างใหม่นะครับน่าจะไม่เคยมีการใช้งานมาเลยนะครับคันนี้ก็ถือว่าโอเคทุกอย่างอุปกรณ์ครบหมดนะครับ ด้านท้ายก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับไปเดี๋ยวเราไปฟังสรุปดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยมีจุดเด่นอะไรบ้างนะครับและราคาที่ผมจะขายนะครับขายที่เท่าไหร่นะไปฟังกันเลยปิดฝาท้ายก่อนแฟบโอเค เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมพาชมนะครับทั้งภายนอกและภายในกันอย่างละเอียดแล้วนะผมขออนุญาตนะครับสรุปจุดเด่นคันนี้นิดนึงนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับที่เป็นข้อดีนะเริ่มจากอย่างแรกนะครับคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับไม่เคยผ่านมือใครๆมาทั้งนั้นนะครับข้อ2นะคันนี้โครงสร้างสวยงามมากๆบอดี้สวยจัดเลยไม่เคยเห็นนะครับ 100% เลย ถ้ามีคะแนนเต็ม10นะครับเอาไปเลย10เต็ม10นะครับคันนี้ ข้อ3นะครับรุ่นนี้ได้รุ่นพิเศษด้วยเป็นรุ่นตัวสปอร์ตเนาะมีการตกแต่งนะครับเป็นพิเศษมาจากโรงงานเลยนะครับก็คือมีสเกิร์ตนะครับรอบคันนะครับล้อแม็กดีไซน์ใหม่นะภายในเนี่ยออปชั่นครบๆหมดเลยนะก็ถือว่าใครได้ไปนะครับผมว่าคุ้มมากๆและครบมากๆเลยโอเคครับเพื่อนๆคงอยากฟังราคานะว่าผมจะขายที่เท่าไหร่นะครับต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าราคาป้ายแดงนะตอนนั้นนะครับที่ออกจากห้างหรือว่าออกจากโชว์รูม Honda นะครับHonda เนี่ยขายอยู่ที่ตัวสปอร์ตนะอยู่ที่ 550,000 บาทนะครับแต่วันนี้ผมช่วยประหยัดนะครับไปเกินเกือบ 50% แล้วนะ ผมนะครับต้นจากต้นตาลยูสคาร์ขออนุญาตเสนอขายที่ 499,000 บาทเท่านั้นเพื่อนๆคุ้มมากๆประหยัดมากๆนะครับประหยัดไปเกือบครึ่งแล้วนะถือว่ามือสองน่าเล่นจริงๆนะครับประมาณนี้ และที่สำคัญนะครับคันนี้นะเราเข้าร่วมโครงการออกรถ1บาทด้วยนะครับโปรออกรถ1บาทนะครับแล้วก็ผ่อนนะครับได้สูงสุดถึง6ปีนะประมาณเดือนละ 9,600 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับและที่สำคัญนะครับต้นตาลยูสคาร์ขายแล้วไม่ขายเลยด้วยนะผมยังมีรับประกันหลังการขายนะครับให้1ปีนะครับหรือ 20,000 กิโลนะเป็นเรื่องของเครื่องและเกียร์นะครับ1ปี 20,000 กิโลนะครับยาวๆไปเลยแต่ถ้าเผื่อเป็นเรื่องของตัวไดชาร์จไดสตาร์ทคอมแอร์นะครับผมยังรับประกันให้อีก1เดือนด้วยนะครับเอารถไปนะแอร์ไม่เย็นไดชาร์จไม่ทำงานสตาร์ทไม่ติดนะครับโทรหาเราได้เลยนะครับผมยินดีบริการนะประมาณนี้และสุดท้ายนะครับก่อนเอารถนะเพื่อนๆที่ได้คันนี้ไปนะครับผมยังแถมคูปองถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีอีก1ใบด้วยนะน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองฟรียาวๆไปเลยนะครับ1ใบหรือ 10,000 กิโลนะครับทำให้ออกรถไปเนี่ยพร้อมใช้งานเลยไปถ่ายที 10,000 โลข้างหน้านะครับประมาณนี้โอเคครับถ้าเผื่อเพื่อนๆนะอยากเห็นรถคันนี้จริงๆนะครับว่ารถจริงๆอยู่ที่ไหนนะครับ ต้นตาลยูสคาร์นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางบัวทองนะครับใกล้ๆห้างเซ็นทรัลเวสเกตนะแต่ถ้ามาไม่ถูกนะครับง่ายกว่านั้นหยิบมือถือขึ้นมาได้เลยนะครับและพิมพ์คำว่าต้นตาลยูสคาร์นะครับเป็นภาษาไทยนะใน Google Map นะครับก็จะนำเพื่อนๆนะครับมาถึงที่นี่อย่างง่ายดายเลยนะครับ สุดท้ายนะครับของสุดท้ายถ้าเผื่อเพื่อนๆชื่นชอบในการรีวิวของผมนะครับหรือว่าชื่นชอบรถเข้าใหม่ที่มีการตกแต่งพิเศษนะครับก็ฝากช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะและกด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปถัดไปที่ผมทำมานะครับประมาณนี้นะครับโอเคครับวันนี้ผมต้นจากต้นตาลยูสคาร์นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆไปแล้วครับผมสวัสดีครับ